ตำนานเสือขาว จอมโจรค่าหัวสองหมื่น แม่ท่านผู้ฟังครับ เรื่องของเสือของโจรในสมัยก่อนเนี่ย มันมีทั้งเรื่องน่ากลัว และเรื่องที่น่าอัศจรรย์ปนกันอยู่นะครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับเสือขาว ขุนโจรชื่อดังแห่งภาคกลาง ที่ชื่อเสียงของแกเนี่ยต้องถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์อาชญากรรมของเมืองไทยอย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่า เสือขาวคนนี้เนี่ยไม่ใช่โจรไก่กาตามศาลาวัดนะ ชื่อจริงของแกคือนายจำเนียนสีม่วง แกคือจอมโจรที่มีค่าหัวสูงที่สุดในยุคนั้นเลยเหรอครับ ทางการตั้งรางวัลนำจับไว้สูงถึง สองหมื่น บาท แหม่สมัยปี สองห้าศูนย์แปด เนี่ย เงิน สองหมื่น นี่มันมหาศาลนะครับ ซื้อที่ซื้อทางได้เป็นแปลงๆ เป็นเครื่องยืนยันว่าความร้ายกาจของแกเนี่ยมันเกินคำบรรยายจริงๆครับ พื้นเพของเสือขาว แกไม่ได้เป็นคนอยุธยาโดยกำเนิดหรอกครับ แต่แกมีชุมโจรตั้งรกรากอยู่ที่ตำบลไผ่หลิว อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนี่เอง จากบ้านหมอแกก็ขยายอิทธิพลรุกคืบเข้ามา อาละวาดหนักในแถบพระนครศรีอยุธยา จนมาถึงจุดพีคที่สุดในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เดิมทีนายขาวเนี่ยก็เป็นคนพื้นเพภาคกลางเรานี่แหละครับ เกิดมาในครอบครัวชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ทำไร่ทำนาเหมือนคนทั่วไป แต่ชีวิตมันมาหักเหเอาตอนที่เป็นวัยรุ่น ก็เพราะนิสัยที่เป็นคนจริงใจถึง ประเภทที่ว่าฆ่าได้แต่ยามไม่ได้ ใครมาเอารัดเอาเปรียบแกไม่ยอมคนเลยครับ ด้วยความที่เป็นคนรักพวกพ้อง ใครรังแกเพื่อนนายขาวเป็นต้องออกหน้าแทนเสมอ ความใจนักเลงนี่แหละครับ ที่ทำให้แกเริ่มคบหาเพื่อนฝูงที่เป็นนักเลงหัวไม้ พากันเที่ยว พากันเตร่ จนชื่อของนายขาวเริ่มเป็นที่รู้จักในวงนักเลงแถวสระบุรีและอยุธยา ท่านผู้ฟังครับ เส้นทางของคนเราเนี่ยบางทีมันก็เลือกยากนะครับ พอก้าวขาเข้าสู่วงการนักเลงแล้ว มันก็เหมือนตกกระไดพลอยโจร จากเรื่องทะเลาะวิวาทเล็กๆน้อยๆ ก็เริ่มใหญ่โตขึ้น จนก้าวเข้าสู่เส้นทางมืดในที่สุด แต่ถึงจะเป็นโจร เสือขาวแกก็ยังมีกฎของแก คือไม่รังแกคนจน และใจกว้างกับลูกน้อง จนทุกคนยอมตายถวายหัวให้เสือขาวคนนี้เพียงคนเดียวครับ แม่ท่านผู้ฟังครับ ในยุคนั้นการจะเป็นเสือเป็นสิงห์ลำพังแค่มีปืนดี มีพรรคพวกเยอะ มันยังไม่พอหรอกครับ นายจำเนียนหรือเสือขาวคนนี้เนี่ย แกเป็นคนฝักใฝ่ในวิชาอาคมอย่างมาก ว่ากันว่าแกเดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์กับเกจิอาจารย์ขลังๆหลายท่าน โดยเฉพาะสายวัดพระญาติการามของหลวงพ่อกลั่นแห่งกรุงเก่า ที่ว่ากันว่าวิชาคงกระพันชาตรีนั้นเป็นเลิศนัก เสือขาวแกมันบริกรรมคาถา ลงอักขระเลขยันต์จนได้วิชามหาอุดมาไว้คู่กาย ว่ากันว่าใครยิงก็ไม่ออก หรือถ้าปืนมันจะลั่นจริงๆ ลูกกระสุนมันก็เบี่ยงออกไปเอง ไม่ถูกตัวแกเลยแม้แต่ปลายเส้นผมครับ นอกจากวิชาป้องกันตัวแล้ว แกยังเด่นเรื่องเมตตามหานิยมอีกด้วยนะครับ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของอาคมที่ทำให้ชื่อของเสือขาวกลายเป็นตำนานที่ปืนเกือบทุกกระบอกในอยุธยาต้องขยาดครับ พลังศรัทธาและความไม่เที่ยงของเหล่าเสือร้าย ลูกน้องเสือร้ายที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน ที่ให้ความเคารพและติดตามเสือขาว แม่ท่านผู้ฟังครับ เขาไม่ได้ติดตามแกเพราะความกลัวหรือเพราะอำนาจปืนอย่างเดียวหรอกนะครับ แต่ที่เขาตามกันเนี่ย เขาตามเพราะใจ เขาพากันนับถือในวิชาณหน้าทองและความใจเด็ดใจถึงของพี่ขาวแก่ ไปที่ไหนคนก็รัก ไปที่ไหนคนก็นิยม ลูกน้องพวกนี้เนี่ยยอมตายถวายหัวให้ลูกพี่ของเขาได้ทุกคนเลยล่ะครับ แต่อย่างที่ผมบอกล่ะครับท่านผู้ฟัง ความรัก ความศรัทธามันก็เรื่องหนึ่ง แต่กฎแห่งกรรมมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ขึ้นชื่อว่าทางสายเสือ จุดจบมันไม่เคยสวยหรูหรอกครับ กลิ่นควันปืนและรอยเลือดมักจะตามมาเป็นเงาตามตัวเสมอ เอาล่ะครับ ลองมาฟังกันดูหน่อยสิว่า แต่ละคนจะต้องพบเจอกับจุดจบและชะตากรรมอย่างไรกันบ้าง บรรยากาศท่าเรือและความรักของเสือขาว ในยุคนั้นนะครับ อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถือว่าเป็นศูนย์กลางของความมั่งคั่งเลยทีเดียวเชียวล่ะครับท่านผู้ฟัง ลองหลับตานึกภาพตามนะครับ เรือนับร้อยลำ ล่องกันให้เต็มแม่น้ำป่าสัก ขนส่งข้าว ขนส่งสินค้ากันไม่ได้หยุดหย่อน ตามตึกแถวเนี่ยมีร้านทองตั้งเรียงราย แสงทองในตู้กระจกมันเหลืองอร่าม วับวาวล้อแสงแดด ตลาดสดก็คึกคัก ผู้คนจับจ่ายใช้สอยกันอย่างสำราญใจ แต่ก็นั่นล่ะครับ ความเจริญและความร่ำรวยเหล่านี้ มันดันไปสะกิดต่อมความโลภของเหล่าเสือร้ายที่คอยเฝ้ามองอยู่จากเงามืด แต่ท่านผู้ฟังครับ ในขณะที่แผนการปล้นกำลังก่อตัวอย่างเงียบเชียบ ตัวของเสือขาวเองในตอนนั้น แกก็กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของชีวิตครับ โลกของเสือที่เคยมีแต่เสียงปืนและกลิ่นคาวเลือด มันเริ่มเปลี่ยนไป ก็เพราะแกมีเมียน่ารักชื่อว่าไพลิน ผู้หญิงตัวเล็กๆ หน้าตาสะสวย ที่ยอมสละความสบาย มาลำบากตรากตรำ ตากแดดตากฝน ติดตามเสืออย่างแกไปทุกหนทุกแห่ง และที่สำคัญที่สุดท่านผู้ฟังครับ ในอ้อมกอดของไพลินในตอนนั้น มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ผิวพรรณผุดผ่อง ที่เพิ่งลืมตาขึ้นมาดูโลกได้ไม่กี่วัน เป็นลูกชายคนแรกที่เปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของเสือร้ายอย่างแกครับ เวลาขาวมองหน้าลูกทีไร ใจที่เคยแกร่งดังหิน มันก็อ่อนหวบลงทุกที แกเริ่มคิดถึงอนาคต คิดถึงกลิ่นสาบโจรที่ติดตัวว่า มันคงไม่ดีแน่ ถ้าจะต้องให้ลูกชายตัวน้อยๆ ต้องเติบโตมาในวังวนของเสียงปืนแบบนี้ นี่แหละครับคือชนวนเหตุสำคัญ ที่ทำให้แกยอมตกลงรับงานใหญ่ครั้งนี้ เพราะกะว่าจะเอาเงินก้อนสุดท้ายไปสร้างรังนอนใหม่ ให้ลูกและเมียได้อยู่อย่างเป็นสุข ไม่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนอีกต่อไป โดยที่แกไม่รู้เลยว่า ทางที่แกเลือกเดินเพื่อลูกในครั้งนี้ มันกลับเป็นทางสายเลือดที่ไม่มีวันหวนกลับครับ รวมพลเสือสามก๊กและนาทีถล่มตลาดท่าเรือ เมื่อใจมันสั่งให้รวยทางลัด ขาวจึงสรรใจ แบกความหวังครั้งสุดท้าย ออกเดินทางไปหาเสือใบ เพื่อนเก่าเกลอแก้วที่เคยกินข้าวแดงร่วมคุกร่วมตารางกันมา กะว่าจะชวนเพื่อนเกลอไปทำศึกใหญ่ ปิดตลาดอำเภอท่าเรือ เพื่อกวาดเอาทรัพย์สินมาเป็นต้นทุนชีวิตก้อนสุดท้าย แต่แม่ท่านผู้ฟังครับ กงเกวียนกำเกวียนมันเริ่มหมุนตั้งแต่วันนั้นแหละครับ เพราะเสือใบไม่ได้มาตัวเปล่า แกดันพาลูกพี่ใหญ่ที่ชื่อว่าเสือละไมมาด้วย ละไมคนนี้แหละครับ ที่คนแถวนั้นขยาดนักขยาดหนา เพราะแกคือจอมขมั่งเวทของจริง ในตัวละไมเนี่ยขนของดีมาเต็มพิกัดครับ ทั้งรอยสักยันต์เต็มแผ่นหลัง ทั้งเครื่องรางของขลัง แกมั่นใจในวิชาหนังเหนียวชนิดที่ว่าเคี้ยวก้อนกรวดแทนข้าวได้เลยละมั้งนั่น วันแรกที่ละไมเห็นหน้าขาว แกก็ออกอาการไม่ถูกชะตาทันที ตามประสาคนมีของมันข่มกันอยู่ในทีมครับ แต่พอขาวกางแผนการปล้น บอกเล่าถึงขุมทรัพย์มหาศาลที่ตลาดท่าเรือ ความโลภมันก็เข้าบังตาละไมจนยอมสงบศึก แล้วยังส่งคนไปตามเสือสักมาร่วมก๊วนอีกแรง
ในที่สุดเสือร้ายจากสามก๊กมารวมตัวกันได้ถึง สิบเจ็ด ชีวิต ท่านผู้ฟังลองนึกภาพดูเถอะครับ เสือ สิบเจ็ด ตัวมาสุมหัวกันอยู่ในป่า เสียงสวดคาถาพุทธังอัดธัมมังอุด สังฆังปิด มันดังระงมไปทั้งป่าเลยครับ พวกเขาเตรียมตัวกันดิบดี กะว่างานนี้ไม่มีปืนกระบอกไหนจะระคายผิวได้แม้แต่ปลายก้อย แล้วแล้วพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ตลาดท่าเรือแทบแตกครับท่านผู้ฟัง กลางวันแสกๆ แดดกำลังเปรี้ยงๆ จู่ๆเสียงปืนก็ดังสนั่นหวั่นไหว ปั้ง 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 โจรทั้ง สิบเจ็ด คนบุกเข้าปิดล้อมตลาดแบบสายฟ้าแลบ กลุ่มหนึ่งพุ่งเข้าหาแหล่งเงินแหล่งทอง อีกกลุ่มพากันแบกปืนยาวไปยิงถล่มสถานีตำรวจอำเภอท่าเรือ แหม่ท่านผู้ฟังครับ เสียงกระสุนที่สาดเข้าใส่โรงพักเนี่ย มันคือการตบหน้าตำรวจกองปราบอย่างแรง เป็นการท้าทายอาญาแผ่นดินแบบไม่กลัวตาย จนทำให้สารวัตรพิชิต มือปราบระดับพระกาฬ ต้องรีบลงพื้นที่มาล่าหัวโจรกลุ่มนี้เป็นการด่วนครับ
แหม่ท่านผู้ฟังครับ พอโจรมันย่ามใจ ตบหน้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเข้าฉาดใหญ่แบบนั้น กฎหมายก็ต้องลุกขึ้นมาสำแดงเดชแล้วครับ สารวัตรพิชิต มือปราบระดับพระกาฬจากกองปราบ แกไม่ได้มาเล่นๆนะครับ แกพาลูกน้องคู่ใจที่ฝีมือพระกาฬพอกัน คือจ่าพลและจ่าแมน ลงพื้นที่แบบกัดไม่ปล่อย กะว่าจะลากคอเสือร้ายกลุ่มนี้มาลงทัณฑ์ให้ได้ทุกตัว ตำรวจทำงานกันหามรุ่งหามค่ำครับ จนในที่สุดกรรมก็เริ่มตามทัน เมื่อจ่าพลและจ่าแมนสามารถตะครุบตัวสมุนของเสือศักดิ์ได้ก่อน สองคนนั้นชื่อว่าไอ้เปรี้ยวและไอ้หวาน สองเสือร้ายที่เคยซ่า พอเจออาญาแผ่นดินเข้าให้ก็หน้าถอดสี ยอมคายข้อมูลสำคัญออกมา สารวัตรพิชิตไม่รอช้าครับ แกนำกำลังบุกจู่โจมรังของเสือละไมทันที แต่แหมพวกเสือมันหูไวตาไวครับ พอรู้ว่าตำรวจมา มันก็พากันเผ่นแนบหายเข้าป่าลึกกันหมด ทิ้งไว้แต่ความว่างเปล่า แต่ท่านผู้ฟังครับ ในความว่างเปล่านั้น กลับมีเสียงคลุกคลัก คลุกคลักดังมาจากกองฟาง พอตำรวจเข้าไปดู ก็พบกับไอ้เดี่ยว เด็กรับใช้คนสนิทของเสือละไมที่หนีไม่ทันเพื่อน มันนอนหลบอยู่ตรงนั้น ตัวสั่นงันงกเหมือนลูกนกตกน้ำ กลัวจนขี้หดตดหายแหละครับ
พอสารวัตรพิชิตคาดคั้นเข้าหน่อย ไอ้เดียวที่รักตัวกลัวตาย ก็ยอมเปิดปากเล่าความจริงออกมาทั้งหมด ตั้งแต่ตอนที่พากันมารวมกลุ่ม ไปจนถึงแผนการซ้อนแผน และนี่แหละครับ คือเรื่องที่จุกอกที่สุด ไอ้เดี่ยวแฉว่าเสือละไมขุนโจรใจอำมหิต มันไม่ได้คิดจะแบ่งสมบัติให้ใครตั้งแต่แรกแล้วครับ มันเตรียมแผนการหักหลังเสือขาวไว้ตั้งแต่วันที่วางแผนปล้น กะว่าจะกำจัดเพื่อนร่วมสาบานให้สิ้นซาก เพื่อที่จะฮุบทองและเงินทั้งหมดไว้เป็นของมันเพียงคนเดียว ในวันที่นัดแบ่งเงินกันนั่นเองครับ กับดักมรณะและกรรมตามสนอง แม่ท่านผู้ฟังครับ คนเราเนี่ยถ้าลองใจมันซื่อ มันก็มักจะมองไม่เห็นเขี้ยวเล็บของคนชั่วหรอกครับ เสือขาว แกเดินทางมาตามนัดแบ่งเงินด้วยใจที่พองโต นึกถึงหน้าลูกเมีย นึกถึงทองที่จะได้ไปตั้งตัว โดยหารู้ไม่ว่าที่นั่นมันไม่ใช่รังนอน แต่มันคือกับดักมรณะ พวกสารวัตรพิชิตซุ่มกำลังไว้อยู่ก่อนแล้วครับ พอพวกเสือโผล่หน้ามา เสียงปืนก็ดังสนั่นหวั่นไหว ขาวและไอ้จุนคนสนิท ตะเกียกตะกายหนีคมกระสุนออกมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปด แต่คนที่ไม่รอดคือไอ้แบน เพื่อนรักที่กอดคอกันมา แบนถูกยิงตายต่อหน้าต่อตาขาวในนาทีนั้นเองครับ แม่ความกดดันมันสุมอกครับท่านผู้ฟัง ขาวเพิ่งจะมารู้ความจริงที่เจ็บไปถึงขั้วหัวใจ ว่าถูกเสือละไมและเสือใบ เพื่อนเก่าเกลอแก้วหักหลังเข้าให้แล้ว แถมตำรวจยังระดมกำลังไล่ล่าแกไปทุกหัวระแหง ขาวต้องหอบลูกกระเตงเมีย หนีหัวซุกหัวซุนไปอาศัยอยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง ลำบากลำบนเหลือเกินครับ แต่ตัดกลับมาที่ทางฝ่ายเสือละไมครับ มันนัดแบ่งเงินกับเสือศักดิ์ด้วยความลิงโลด นึกว่าส่วนแบ่งจะเยอะขึ้นเพราะกำจัดเสือขาวไปได้ แต่พอเปิดลังไม้ที่ซ่อนทองออกมาดูเท่านั้นแหละครับ ท่านผู้ฟังเอ๋ย ในลังที่เคยมีทองเหลืองอร่าม กลับมีแต่ก้อนหินอยู่เต็มลังไปหมด ทีนี้แหละครับ โจรกับโจรก็ระแวงกันเอง เสือละไมคิดว่าเสือสักโกง เสือศักก็คิดว่าเสือละไมหลอก สุดท้ายตกลงกันไม่ได้ เสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ปัง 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 เสือศักและไอ้จุนคนสนิท ถูกละไมยิงตายกลายเป็นผีเฝ้าทองเก๊ไปในวันนั้นเอง แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครรู้เลยว่า ทองของจริงมันหายไปอยู่ที่ไหนกันแน่ ส่วนทางด้านเสือใบก็ออกตามล่าเสือขาว เพราะคิดว่าขาวแอบเอาทองไป แต่ใบกลับเสียท่าให้ขาวครับ ขาวเห็นแก่มิตรภาพเก่าๆ แกไม่ยอมยิงเพื่อน แกปล่อยเสือใบไปครับ แต่คนมันมีกรรม เสือใบหนีไม่พ้น ถูกสารวัตรพิชิตจับกุมตัวได้ในที่สุด และถูกสั่งประหารชีวิตพร้อมกับโจรอีกห้าคน รวมเป็นหกชีวิตที่ต้องสังเวยด้วยมาตรา สิบเจ็ด ส่วนไอ้เดี่ยว รอดตายเพราะยอมเป็นพยานคายความลับให้ทางการครับ พอลูกน้องตายหมด เสือละไมก็เริ่มคลั่งครับ มันออกตามล่าเสือขาวด้วยตัวเอง มันบุกไปถึงที่ซ่อนแล้วทำสิ่งที่อำมหิตผิดมนุษย์ มันฆ่าไอ้จุน ฆ่าไพลิน และที่น่าสลดใจที่สุดคือ มันฆ่าลูกน้อยของเสือขาว ตายยกรังครับท่านผู้ฟัง พอเสือขาวกลับมาเห็นศพลูกเมีย แกแทบจะบ้าคลั่ง ใจมันสลายไปหมดแล้ว แกทิ้งเป็นคนออกตามล่าล้างแค้นเสือละไมจนเจอที่ซ่อนใหม่ การดวลกันครั้งสุดท้ายของยอดโจรจึงเริ่มขึ้น ขาวพลาดท่าถูกละไมยิงร่างกระเด็นตกน้ำไป ตำรวจที่ตามมาทีหลังเข้าใจว่าขาวตายไปแล้ว แต่เสือละไมก็ไม่รอดครับ สารวัตรพิชิตนำกำลังล้อมยิงกับละไมอย่างดุเดือด ละไมที่เคยอวดอ้างว่ามีคาถาอาคม หนังเหนียวคงกระพัน ในวินาทีสุดท้าย อาคมใดๆก็ช่วยไม่ได้ครับ แกถูกตำรวจรัวยิงจนร่างพรุนสิ้นใจอย่างอนาถ สมกับแรงกรรมที่แกได้ก่อกับผู้หญิงและเด็กที่ไร้ทางสู้ ปิดตำนานเสือร้ายที่พ่ายแพ้ต่อกรรมไปในที่สุดครับ
แหม่ท่านผู้ฟังครับ ปิดตำนานเสือร้ายที่พ่ายแพ้ต่อกรรมไปในที่สุดครับ ทีนี้เราลองมาย้อนกลับไปดูบัญชีรายชื่อเสือร้ายทั้ง สิบเจ็ด คนที่เคยมารวมตัวกันปิดตลาดอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อทำการปล้นครั้งยิ่งใหญ่สถานแผ่นดินในวันนั้น ว่าแต่ละคนมีจุดจบและชะตากรรมที่ต้องชดใช้อย่างไรกันบ้าง ลองมาฟังกันดูครับ คนที่หนึ่ง เสือใบ กุลแพ เพื่อนเก่าเกลอแก้ว ถูกจับได้หลังการปล้นเพียงสามวันในวันที่ แปด ธันวาคม สองห้าศูนย์แปด คนที่สอง เสือบุญมากฤทธิ์ และคนที่สาม เสือทวีเฉลิมสมัย สองคนนี้ถูกรวบตัวได้พร้อมกันในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปีเดียวกันนั่นแหละครับ คนที่สี่ เสือบุญเลิศปอดเกิด ถูกจับได้ช่วงปลายปีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม คนที่ห้า เสือบัก หรือเสือมะลิคาลามานนท์ ข้ามปีมาหน่อยก็ถูกจับได้ในวันที่ สิบ มกราคม สองห้าศูนย์เก้า คนที่หก เสือน้อยเจริญสุข รายนี้หนีไปได้หลายเดือน แต่สุดท้ายก็ถูกรวบตัวในวันที่ สิบ มีนาคม ปี ศูนย์เก้า นั่นแหละครับ คนที่เจ็ด เสือลำพองมหาวิจิตร ถูกจับได้ในวันที่ ห้า มกราคม สองห้าศูนย์เก้า คนที่แปด เสือไม้หรือเสือละไม้ผู้แสนสะอาด จอมขมังเวทที่ฆ่าล้างครัวเสือขาวนั่นแหละครับ สุดท้ายหนีไม่พ้น ถูกตำรวจยิงตายในคืนวันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้
ห้าศูนย์เก้า คนที่ เก้า เสือแบนวงขำ เพื่อนรักที่ตายต่อหน้าเสือขาว และคนที่ สิบ เสือสิริกุลวิบูลย์ทั้งคู่ถูกตำรวจยิงตายในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์เก้า คนที่ สิบเอ็ด เสือศักดิ์นันโต ไปสิ้นชื่อถูกยิงตายที่อำเภอบ้านแพรก จังหวัดอยุธยา เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ คนที่ สิบสอง เสือตึง หรือนายบุญมากกลิ่นจำปา และคนที่ สิบสาม เสือเชื้อพวงรัก สองคนนี้ถูกยิงตายพร้อมกันในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าศูนย์เก้า คนที่ สิบสี่ เสือทอก หรือเสือวิชิตเกตคำศรีที่คนเขาเรียกกันว่าเปียกกีวี ถูกจับตัวได้ในวันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าศูนย์เก้า คนที่ สิบห้า หัวหน้าทีมผู้นำการปล้น เสือขาว หรือนายจำเนียนสีม่วง หนีหัวซุกหัวซนอยู่นาน สุดท้ายถูกยิงตายที่บ้านโป่งสวอง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหนึ่งศูนย์ ปิดตำนานค่าหัว สองหมื่น ไปอย่างถาวรครับ ส่วนคนที่ สิบหก เสือจุนผลหาร และเสือสง่า หรือเสือโกะเฉลิมทรัพย์ สองคนสุดท้ายนี้หลบหนีไปได้ ทางการต้องตั้งค่าหัวนำจับไว้คนละ ห้าพัน บาทเลยทีเดียวเชียวล่ะครับ สุดท้ายแล้วไม่มีใครรู้เลยว่าทองคำมหาศาลนั้นหายไปไหน แต่นั่นมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วครับ เพราะเมื่อเทียบกับชีวิตที่สูญเสียไป ทรัพย์สมบัติพวกนั้นมันก็แค่ก้อนหินริมทางเท่านั้นเอง แหม่นี่แหละครับ ตำนานของเสือขาวแห่งเมืองท่าเรือ บทสรุปของคนที่คิดว่าขอทำผิดอีกแค่ครั้งเดียวแล้วจะกลับตัว แต่มักจะไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่เสมอ ความโลภและความโกรธแค้น มันมักจะบังตาจนทำลายทุกอย่าง แม้กระทั่งคนที่เรารักที่สุด เอาละครับ หากท่านผู้ฟังชอบฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์อาชญากรรม หรือ True Crime History แบบนี้ ผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องของหยิบยกมาเล่าเอาไว้ ช่วยกันกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้โชคดี มีความสุข สวัสดีครับ